กรี๊ดมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์อีกแล้วล่ะค่ะ เมื่อคุณแม่จิตทิพย์ของน้องลิซ่าลงสตอรี่พร้อมบอกว่าผลงานเรื่องแรกอ้าซึ่งก็จะเป็นคลิปตอนที่น้องลิซ่าเล่นเป็นบทสาวน้อยที่กำลังหิว โดยในคลิปเนี่ยบอกว่าหนูหิวข้าวพร้อมกับทำหน้าอ้อนหนักมาก
หนูหิวค่ะ หนูหิวค่ะ
ซึ่งคุณแม่ลงวันนี้เอง สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบสาม ซึ่งตอนนี้แฟนคลับไปค้นดูอยู่ว่ามันเป็นเรื่องอะไรอย่างไร เพราะว่าแอดเห็นตัวเลขช่องออนแอร์อยู่ที่ช่อง สาม นะคะเนี่ย เอาล่ะ ล่าสุดนักสืบโซเชียลค้นเจอแล้วว่ามันคือเรื่องอะไร ซึ่งเรื่องนี้ค่ะมีชื่อเรื่องว่าเจ้าหญิงขอทาน ปี สองพันเจ็ด นะจ๊ะแม่ ซึ่งพระเอกก็คือพี่ตาวริศค่ะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆไปชมกันทาง YouTube แล้วกันนะคะ โอ้โห เรียกว่าเด็กของเรานั้นมีของก็ปล่อยออกมารัวๆเลยจ้า
คือเจ้าหญิง ที่งดงาม
เอ๊หรือจะใบ้ว่ามีเรื่องแรกแล้วก็ต้องมีเรื่องต่อๆไปหรือเปล่า อุ้ยแอดมโนหรือเปล่าคะเนี่ย แต่ว่าใจนี่แอบหวังตลอดนะคะว่าอยากให้น้องลิซ่าไปทุกสายเลยค่ะ นอกจากนักร้องแล้วก็อยากจะให้ไปสายการแสดงด้วยก็ดี ก็ได้แต่หวังในใจอะค่ะ แต่ว่าคุณแม่มาโพสต์แบบนี้ก็คือหวังแล้วหนึ่งนะคะเนี่ย เป็นการการันตียืนยันได้เลยนะคะว่าน้องลิซ่าในวัยเด็กเนี่ยไม่ใช่แค่การร้องเพลงการเต้นที่มีความสามารถล้นๆแล้ว แต่ว่าน้องยังเคยแสดงเป็นนางแบบก็เคยเป็นมาแล้วเรียกว่ามีการฝึกฝนก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ วาย จี ด้วยซ้ำ โอ้โห โอ้โห เด็กคนนี้ค่ะไม่ธรรมดาเลยนะคะ ดังนั้นควรที่จะสนับสนุน และก็ใจก็หวังว่าอยากจะเห็นน้องลิซ่าโลดแล่นในวงการการแสดงด้วย อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์คอมเมนต์ใน ไอ จี ของคุณแม่จิตทิพย์กันนะคะ